อัปเดตนิยามใหม่ของนักลงทุนรายใหญ่สำหรับการลงทุนในหุ้นกู้ สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ที่เป็นประเภทผู้ลงทุนสถาบันหรือว่านักลงทุนรายใหญ่นะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า นี้ ก.ล.ต.มีการปรับกฎเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ลงทุนรายใหญ่ดังนี้ค่ะสำหรับผู้ลงทุนรายใหญ่หรือว่า High Net Worth นะคะ ประเภทบุคคลธรรมดา รวมคู่สมรสตามกฎหมายแล้วนะ เกณฑ์ปัจจุบันนะคะ ก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกห้า ปัจจุบันเนี่ย ให้เข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งก็สามารถซื้อหุ้นกู้ที่เป็นประเภท High Net Worth ได้แล้วนะ ก็คือ หนึ่ง เลยรายได้ต่อปีตั้งแต่ สี่ ล้านบาทขึ้นไปนะคะ หรือเงินลงทุนในหลักทรัพย์ตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป ถ้ารวมเงินฝากจะเป็น ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป หรือสินทรัพย์สุทธิตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ไม่รวมที่อยู่อาศัยประจำสำหรับเกณฑ์ใหม่ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะคะ ฐานะการเงินเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งก็คือ หนึ่ง รายได้ต่อปีตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไป หรือเงินลงทุนในหลักทรัพย์ตั้งแต่ แปด ล้านบาทขึ้นไป ถ้ารวมเงินฝากจะเป็น สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป หรือสินทรัพย์สุทธิตั้งแต่ สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป ไม่รวมที่อยู่อาศัยประจำ และนอกจากกฎเกณฑ์ทางด้านฐานะทางการเงินนะที่ ก.ล.ต.ได้มีการปรับลดลงมานะคะ ก็ยังมีการเพิ่มกฎเกณฑ์การพิจารณาในเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ด้านการลงทุนด้วย เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับนักลงทุนที่มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านการลงทุนที่เข้าเกณฑ์นะ แต่ว่าฐานะทางการเงินไม่ถึงก็สามารถเปิดโอกาสลงทุนในหุ้นกู้ที่เป็นประเภทของนักลงทุนรายใหญ่ได้นะคะ โดยเงื่อนไขในการพิจารณาให้เข้าข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ ต้องเป็นคุณสมบัติที่มีความรู้และประสบการณ์นะคะ จากการลงทุนย้อนหลังในสินทรัพย์เสี่ยงที่ต้องมีการลงทุนเป็นประจำและต่อเนื่อง หรือมีประสบการณ์การทำงานด้านการบริหารการเงินและการลงทุน หรือเป็นผู้แนะนำการลงทุนหรือผู้วางแผนการลงทุนที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงาน ก.ล.ต.หรือเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิบัตรที่เกี่ยวกับการลงทุนได้แก่ ซี เอฟ เอ ซีซ่า ซี เอ ไอ เอ ซี เอฟ พี และสำหรับกฎเกณฑ์ใหม่นะคะ ที่เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ประเภทนิติบุคคลนะ เกณฑ์ปัจจุบันนะคะ ก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ฐานะทางการเงินเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งก็คือ หนึ่ง เงินลงทุนในหลักทรัพย์ตั้งแต่ ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป ถ้ารวมเงินฝากจะเป็น สี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป หรือส่วนของผู้ถือหุ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป สำหรับกฎเกณฑ์ใหม่นะที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะในเรื่องของฐานะทางการเงินให้เข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งดังนี้ หนึ่ง เงินลงทุนในหลักทรัพย์ตั้งแต่ สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป ถ้ารวมเงินฝากจะเป็น สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป หรือส่วนของผู้ถือหุ้นตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทขึ้นไปค่ะ ในส่วนของกฎเกณฑ์ความรู้หรือประสบการณ์จากการลงทุน เข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งเหมือนกับประเภทของบุคคลธรรมดาเลยค่ะ สำหรับนักลงทุนในหุ้นกู้ หรือว่าใครที่สนใจอยากลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ก็สามารถทักมาขอรายละเอียดเพื่ออัปเดตข้อมูลหุ้นกู้ในแต่ละเดือนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ